เมื่อยุคแรกๆผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไม เกษตรกรทุกกลุ่มทุกภาคส่วนจึงมีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนการผลิต หลายๆเรื่องไปยังรัฐบาล พอผมได้มาสัมผัสแล้วก็ลงมาคลุกคลีกับ เกษตรกรเองมันทำให้ผมเข้าใจ อะไรมากขึ้นนะครับเพื่อนๆว่า อืมทุกวันนี้เราเราใช้ต้นทุนแบบฟุ่มเฟือยมากแล้วก็สิ้นเปลืองโดยโดยโดยเกินความจำเป็น ถ้าพูดกันถึงเรื่องของ เอาเฉพาะเรื่องปุ๋ยเคมีนะยังไม่พูดถึงเรื่องน้ำนะเพื่อนๆนะ ไอ้นี่ก็ สุดๆเลยครับนะทุกวันนี้เองนะสุดเลยสุดจริงๆที่ที่เห็นนะ คือถ้า ย้อนกลับไปเรื่องคอนเทนต์เก่าๆของผมกับคอนเทนต์ในปัจจุบันเองนะเพื่อนๆนะ มันจะเห็นพัฒนาการที่ค่อยๆปรับพฤติกรรมของพวกคุณมาโดยตลอด และวันนี้เองเนี่ย คุณจะสังเกตเห็นว่าเรามักจะพูดอะไรเป็นเหตุเป็นผลเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้สารเติมแต่งลงไปในดินลงไปในพืชของเราทุกชนิด มากขึ้น นะครับ แล้วก็เรื่องที่ ผมเป็นกังวลมาก ในวันนี้เองเลยนะเพื่อนๆนะก็คือเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีที่มันเกินความจำเป็น คำว่าเกินความจำเป็นในที่นี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เมื่อวันใดวันหนึ่งที่เรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ความเป็นอัตลักษณ์เด่นเฉพาะของ เอ็น พี เค นะเอาเฉพาะเรื่อง เอ็น พี เค ก่อนนะเพื่อนๆนะ เราจะไม่รู้เลยว่า ไอ้ปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงไปในดินแต่ละตัวเนี่ยเพื่อนๆมันมีคุณลักษณะเด่นและคุณลักษณะด้อย อย่างไร ผมยกตัวอย่าง พื้นๆนะเพื่อนๆนะ คือปุ๋ยเนี่ยเรารู้ว่ามันมีความจำเป็น นะ กับสภาพการทำนาที่มันโชคโชนในทุกวันนี้นะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทุกเม็ดที่คุณหว่านไปเนี่ย คุณได้ประสิทธิภาพมันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไอ้ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปไหนครับเพื่อนๆมันไปกับ อากาศมันไปกับความชื้นมันไปกับ การตกผลึก การถูกตึง ของประจุลบของดิน แน่นอนครับถ้าผมพูดมาถึงเรื่องของประจุเนี่ย มันก็จะเริ่มลงดีเทลลึกละ นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ธาตุอาหารที่มันสำคัญด้วยแล้วก็มันมันตอนนี้นะพูดกันจริงๆเลยตามหลักเลยเนี่ยณวันนี้เองเวลานี้เองเนี่ยเพื่อนๆ แคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ย เป็นธาตุที่ ที่ดินในนาเราเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ต่ำมากๆเลย ต่ำมากๆเลยครับ หรือแทบจะเอามาใช้ไม่ได้เลย ปัญหาคือเวลาเราใส่ปุ๋ย เกินความจำเป็นนะเพื่อนๆมันทำให้เกิดผลึกเกลือสะสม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 ค่าความเป็นกรดของดินก็เริ่มเพิ่มขึ้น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  กลายเป็นดินมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มขึ้นมาเองคือคือประจุลบประจุลบเพิ่มสูงขึ้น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 ความความต่างศักย์ของประจุลบสูงขึ้นปุ๊บเวลาเอาธาตุอาหารที่มันต่างขั้วใส่ลงไปปุ๊บจับมับแน่นตับเลยที่นี่ จับแทนที่มันจะมีอิสระที่ถูกเตะไปเตะมาเด้งไปเด้งมาลอยไปลอยมาอย่างอิสระ ที่พอจะเป็นไปได้กลับไม่เป็นไปกลับไม่เป็นแบบนั้นพอไม่เป็นแบบนั้นไอ้ส่วนที่เราใส่ไปแล้วเราถูกดินมันจับปุ๊บ ใส่ไปปุ๊บถูกดินมันจับปุ๊บเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน คำถามคือ ไอ้ตรงนั้นเราจำเป็นต้องเอาเงินไปทิ้งขนาดนั้นไหมครับ เวลาเพื่อนๆผสมปุ๋ยแต่ละครั้งเนี่ย ใส่ไปในนาข้าวแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันเกินความจำเป็น นะครับ คือคุณอาจจะมองย้อนแย้งอยู่ว่าเออถ้ามันไม่ใส่อะแล้วมันจะได้ยังไงล่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่คิดในมุมกลับอีกมุมนึงแล้วครับว่า ไม่หาวิธีอื่นล่ะ ไอ้ที่มันมีอยู่นะ คุณจะไปสลายคุณจะใช้วิธีการหรือกลไกแบบไหนในการสลายมัน แล้วเอามันกลับมาใช้อ่ะ เพื่อที่จะให้ต้นทุนตรงนี้มันลดลง แล้วพอต้นทุนตรงนี้มันลดลงเวลาจะใส่รอบใหม่ เราก็คำนึงถึงต้นทุนเดิมที่มีอยู่ในดิน ที่เราใช้กลไกหรือกระบวนการในการสลาย ซัลเฟตพวกนี้พอสลายซัลเฟตพวกนี้ มากขึ้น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 ค่าค่าความเป็นกลางของประจุมันก็จะเกิดขึ้นพอค่าความเป็นกลางของประจุมันเกิดขึ้น มันก็จะทำให้การตอบสนองของข้าว แม้แต่เพียงปุ๋ยเคมีที่น้อยนิดเองเนี่ยมันก็จะตอบสนองหรือเกินโอเวอร์ คือมันก็จะย้อนกลับไปถึงเรื่องของว่าใส่ปุ๋ยสิบกิโลต่อไร่ ในอดีตมันเท่ากับใส่ห้าสิบกิโลต่อไร่ในปัจจุบันนี้ นั่นเองครับ คือต้นทุนพวกนี้อ่ะผมผมมองว่ามันเป็นต้นทุนที่มหาศาลมากเลยแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องที่กลุ่มผู้ประกอบการไม่ต้องการให้คุณมีความรู้เรื่องพวกนี้เลย เพราะถ้าคุณเริ่มเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้นละเอียดอ่อนมากขึ้นเนี่ย แน่นอนครับผลกระทบทางการตลาดของเขามันย่อมเกิดขึ้นแน่นอนเป็นเรื่องปกติ ดังนั้น คุณก็มักจะถูกกลุ่มคน เหล่านี้กีดกันพวกคุณ ให้มีความรู้ความเข้าใจว่ามันต้องใช้มันต้องเติมมันต้องมีของมันต้องมีไว้ก่อน เผื่อไว้กันไว้ แล้ว วาระสุดท้ายของคุณก็จะมาถึงในเร็ววัน คือ อิสรภาพ ทางการ ทำเกษตรของคุณก็จะถูก ปิดล้อมไปด้วย เม็ดเงินของนายทุน มันก็จะทำให้คุณต้องทำนาในแบบที่เขาต้องการให้คุณทำ แล้วถ้าคุณถูกจำกัดอิสรภาพแต่แล้ว ความรู้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ความกล้าลองผิดลองถูก กล้าได้กล้าเสียกับ ผลการทดลองในแต่ละเรื่องมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ และมันเป็นเพราะเหตุผลพวกนี้แหละครับ มันจึงทำให้ไม่มีเกษตรกรหน้าใหม่ๆที่ ที่ลุกขึ้นมาพูดเรื่องใหม่ๆ แต่มันจะมีเกษตรกรหน้าใหม่ๆที่ลุกขึ้นยังลุกขึ้นมาพูดเรื่องเดิมๆ แล้วซ้ำลายยังหนักกว่าเดิมด้วย เหมือนกับคอนเทนต์ที่เราเคยเห็นกันทุกวันนี้แหละครับ